น้ำเมืองด่าน ดินแดน เขตปกป้องแคว้น ชัยปุระ ไม่เคยท้อถอย ปล่อยปัง ไม่เคยจะลา หลีกลี่ ทำนบำรุง เมืองด่าน เป็นสิ่งสำคัญ แน่นอน หากใคร มาคิด รานลอน จะเข้า ต่อกรเต็มที่ รับใช้แด่ดิน ถิ่นหน้าด่าน ข้าราชการผู้กล้า รับใช้ผู้ชง องค์ราชา ไม่เคยหลบหน้า นายนี้ คอยคุมทัพ รับผิดชอบอยู่ใน ระบอบบ้านเมือง ใช้ความฉลาดปราดเปรื่อง ไรข้อ คุณเครื่องกดขี่ เป็นผู้นำแนวแถวหน้า ฝีมือเก่งกล้าชะกาจไรขวางตัวข้า ชะตาขาดมันต้องเลือสาดมองสี เราคอยฝึกฝน พลทหารเพราะมันเป็นการสำคัญ หากศัตรูบุกรุกรานจะได้ป้องกัน ที่นี่ท่านจงจำทำด้วยใจ จะสำเร็จได้ ด้วย ดี
สวัสดีขอรับเทพ
ไหว้พระ
รับสวัสดีขอรับท่านพ่อด่าน
รับรางวัลกันก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้ กราบขอบคุณนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับไม่ผิดกฎหมาย ใครจะลอกเลียนแบบนะครับก็เชิญเลยนะครับขอบคุณ สำหรับท่านเจ้าของรางวัลนะครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชร ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลากันนิดนึงนะครับ อย่าลืมครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับคืนวันพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับ ศรรามน้ำเพชรยังทำการแสดงอยู่ที่วัดท่าชัยนะครับตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทอีกหนึ่งคืนนะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับรางวัล ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ นี่คือกำลังใจนะครับกราบขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์นารีนะครับคุณพิญ
รับไม่อั้นครับ
ยดานะครับผังเพื่อนนะครับที่เป็นทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดง ชมการแสดงกันต่อเลยครับสำหรับช่วงนี้
ทุกคนย่อมรู้ดี ว่าตอนนี้ผืนแผ่นดินเมืองหน้าด่านของเรา และกำลังอยู่ในช่วงที่ทำนุบำรุงบ้านเมืองเพราะฉะนั้นทุกๆคนก็ห้ามเกียจคร้านเป็นขาดรู้หรือไม่
ท่านพ่อด่าน
ว่ายังไง
เราอยู่เมืองหน้าด่าน ศึกมาเราต้องปะทะก่อน เพราะฉะนั้น อย่าอ่อนข้อให้กับศัตรูรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงเลยพี่เรื่องอ่อนข้อให้ศัตรูพวกผมไม่เคยมีเลยครับพี่
ขอบคุณด่านสันชัยครับ
มา ว่ายังไง
บัดนี้กำลังผ่านของเมืองมคตยกมาถึงเมืองด่านเราแล้วครับ
กองทัพแห่งมคธเหรอนะครับ เป็นที่ทำเช่นใดดีขอรับ สันเพชร ถ้าข้าเดาไม่ผิด ผู้นำกองทัพ คงจะเป็นกษัตริย์นะขอรับแน่ๆกษัตริย์นักล่าอาณานิคม คงจะเห็นว่าบ้านเมืองของเรา อยู่ในช่วงที่กำลังอ่อนแอท่านคิดว่ายังไงกัน
คิดผิดเสียแล้ว แผ่นดินเรา มีทหารที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นยามศึกยามสงคราม สู้รบให้เต็มที่อย่าอ่อนข้อจงจำไว้
ขอรับท่านพ่อดาบ
จัดเตรียมกองทัพให้พร้อม ออกต้อนรับศึกบัดเดี๋ยวนี้ ทุกคนเลยนะ
ทุก เตรียมกองทัพ
ขอรับ
คันว่าได้เลิกให้เบิกทัพพลเคนเจนจับอาวุธมัน หอกดาบและเก่าเก้าพันเข้าประจันประจามิตรไม่คิด เก่ง
พลหอกคือหอกควงกรอบกับต่างขยับยางหยอกหมอกแมงคนกระบี่ถือกระ ที่นักเลงเสียงเพลงโหรัน สนั่น
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำ จากนี้ ชมบทบาทจากพระเอกที่น่าติดตาม พระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทองพระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโณไทย พร้อมด้วยพระเอกเสียงอ้อนน้องกิติกรชัยโยนะพี่น้อง น้องนนทวัฒน์พรเทวา และก็น้องโด้ของเรานะครับนำพร้อมด้วยน้องนิว นี่ครับ เป็นศิลปินนะครับ ก็จะมีศิลปะไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการร้อง หลังจากที่ พ่อขุนด่านสัญชัย ควบคุมเมืองด่านของพื้นแผ่นดินชัยปุระ รู้ข่าวว่าบัดนี้ กำลังฐานของเมืองมคต นำโดยพยัคฆราชบุกมาถึงเมืองด่าน อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อจากท้องเรื่อง กองพันฐานเพียน กำกับการแสดงโดยคุณปนัดดาคุณสันโตน พร้อมด้วยแม่ครูดวงแก้ว เด็กศรรามน้องน้ำเพชร สำหรับท่านใดนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ออนเน็กคอลลาเจนผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชร บูธของเราอยู่ทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะพี่น้อง พร้อมด้วยครีมกันแดดนะครับเบเรนของน้องน้ำเพชร อยากสวยอยากสดใสนะครับ ไปที่บูธของเราได้เลยนะครับพี่น้อง
โอ้ เฮ้
เฮ้ย